ตอนนี้นะครับเกิดเรื่องขึ้นที่โรงพิมพ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ทั่วๆไปครับตอนนี้สดครับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ครับสดครับสด
ข้าวเกี่ยว
เฮ้ยมันยิ่งมีข่าว
ไม่ได้เขียน เขียนในกระโปรงนะ
ข้อหาอะไรครับโดนข้อหาอะไรครับ
อันนี้แกล้งเขาไว้เมื่อเช้าครับ
ยกยก ยก
นะ
เมื่อวานเขาบอกว่ามีกันอยู่สามคนเขาก็ไม่กล้าหรอกไม่มีไอโยงเมื่อวานเขาพูดอยู่
จริงดิ
วัดวัดช้อนส้อมหน่อยกินข้าว
เดี๋ยวไม่สวยเห็นไหมดิ้นเนี่ยชอบดิ้นจะเป็นอย่างเงี้ย นาฬิกากำไรกำไรกำไร
ตอนนี้เจ้าที่ควบคุมไว้แค่สองสองนายนะครับ นี่คือผู้ต้องหาครับ
สวยดี
อันนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ ต้องขอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไว้ก่อน
เคยเห็นลายข้างป่าป่ะ
ยอมยังครับยอมยังครับ
เอาสิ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 
ยังยังจะลุกมาต่อสู้ครับ
ไปนั่งดีๆนั่งให้เรียบร้อยยังอีกนั่ง มานี่นี่เล่นเฟซบุ๊กไปเล่นไป ยังอีกยังอีก
อะไร
อย่าโดนตัว
แล้ว อะไร
<laughs>